ขจัดคราบฝังแน่น ฉีดแรงสะดวกไร้สาย ปืนอัดฉีดแรงดันสูงไร้สาย Bravo ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า หมดทุกปัญหาเรื่องไฟรั่วไฟดูดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ที่ไหนก็สะดวก แค่มีน้ำถังเดียวก็ใช้ได้ ตัวด้ามปืนผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส อย่างดี แข็งแรงและทนทาน มอเตอร์ทองแดงแท้มีระบบ auto stop เครื่องจะหยุดทำงานทันทีเมื่อเครื่องร้อน น้ำหนักตัวเครื่องเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ใช้งานได้ สาม รูปแบบ เพียงแค่เปลี่ยนหัวต่อ มีแบบฉีดตรง ฉีดกระจาย ฉีดโฟมได้ในตัว แรงเทียบเท่ากับปืนฉีดน้ำไฟฟ้า มาพร้อมกับแบตเตอรี่ เก้าสิบเก้า โวลต์ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ลิเธียมไอออนถึง สอง ก้อน ใช้เวลาชาร์จเต็มเพียงแค่ สาม ชั่วโมง มาพร้อมกับสายต่อ Power Outlet ภายในรถยนต์ โดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ถ้าแบตหมดก็ต่อได้ง่ายๆ มีความยาวถึง หก เมตร ตัวก้านเป็นสแตนเลสอย่างดี ทนทานไม่เป็นสนิม สายยางดูดน้ำยาวถึง ห้า เมตร พร้อมหัวต่อปืนและตัวกรองสิ่งสกปรก ฉีดล้างคราบล้างรถล้างแอร์ รดน้ำต้นไม้หรือพ่นยาก็จบภายในกล่องเดียว หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ทาง inbox เลยครับ